สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ไม่สบายนะคะ ก็เลย <coughs> ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็แบบแม่ถักผมเสร็จปุ๊บ จะออกจากบ้านแล้ว แล้วคือแบบ หยุดเรียนละกัน อะไรอย่างนี้ ก็ เลยไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ แต่ก็อยากมาอัดคลิปกันเนาะ เสียงนี่แบบแหบแห้วมาก <coughs> ค่ะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวเป็น มือดิสนีย์นะคะ เป็นแบบถือโดนัทนะคะ อันนี้เป็นของที่เราขายอยู่นะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นของเรานะคะ เราไม่ได้เอาของลูกค้ามาเล่นนะ อันนี้เป็นของเรา เราแกะแพ็กเกจแล้วนะคะ มันน่ารักมาก นี่จะมีเป็นแบบรอยโดนกัด มันมีหลายลายเลยนะคะ แต่อันนี้เราเลือกเป็นลายนี้เนาะ เพราะเราว่ามันน่ารักสุด เป็นแบบโดนกัด ก็ เป็นมืออย่างนี้ แบบโอบอยู่ น่ารักเนาะ เห็นไหมเป็นโดนัทช็อกโกแลตเหมือนคาเฟ่เดย์เลย มองอย่างนี้ ก็มีเป็นแท็กดิสนีย์นะคะ มีเป็นที่ห้อยด้วยเอาไว้ห้อยกระเป๋าได้ แล้วก็มีเป็นลายเส้นนะคะ อยู่ตรงนี้ เห็นไหมมองไม่เห็นเขียนว่าดิสนีย์นะคะ อันนี้ที่เราขายอยู่ราคา 250 บาทนะคะ ก็ไม่แพงนะ เพราะว่าร้านอื่นขายแบบ300 อัพ แล้วตอนนี้เราคิดว่ามันแรงนะคะ เพราะว่าแบบ ไม่เห็นร้านอื่นขายเลย ไม่เห็นร้านอื่นขายเลย นานมาก นี่สโลว์ด้วยนะ ค่ะ ก็น่ารักมาก ใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ที่ชื่อคลิปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะ